สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนจ้า สำหรับคลิปนี้แม่พรก็สิได้มาอัปเดต ให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะ คือมื้อนี้แม่พรสิได้ใส่ปูน ปุ๋ย โดโลไมต์จ้ะ เพราะว่าปุ๋ยโดโลไมต์เป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้งปูนเนาะจ้ะ แม่พรสิใส่ปุ๋ยโดโลไมต์ปรับสภาพ pH เนาะความเป็นเป็นกรดเนาะจ้ะ ให้กับต้นไม้แม่พร เพราะว่าหลุมนี้แม่พรได้ ใส่ ปุ๋ยขี้ไก่แกบไปหลายจ้ะ ประมาณหกกระสอบจ้ะ แม่พรก็ได้ขุดหลุมกว้างยาวลึก ก็หนึ่งเมตรจ้ะ นี่จ้ะแม่พรก็ได้ใส่ทรายไปแล้วจ้ะ ใส่ทราย ใส่ทรายในต้น ในโคนต้นเนาะจ้ะ แล้วก็รอบๆขอบ ขอบหลุมเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือเป็นปุ๋ยโดโลไมต์ ที่แม่พรสิใส่จ้ะ แม่พรบ่ใส่หลายแม่พรสิใส่ ก็ประมาณหนึ่งกิโลเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ใส่ในต้นอินทผลัมของแม่พรที่แม่พร ปลูกไปแล้วนะจ๊ะ ปุ๋ยโดโลไมต์ก็สิมีประโยชน์เนาะจ้ะเนาะ ประโยชน์ของปุ๋ยโดโลไมต์ก็ช่วยปรับสภาพความเป็นกรดเนาะจ้ะ ดินเสื่อมจ้ะ ดินเค็ม ดินเสื่อมดินเค็มเป็นปุ๋ยที่ใช้ร่องก้นหลุมได้ดีจ้ะ เฮ็ดให้ดินร่วนซุยจ้ะ ต้นไม้เราก็งามเขียวใบเขียวงามจ้ะ ในพืชแข็งแรงเนาะจ้ะ ระบายน้ำดีมีมีการระบายน้ำดีระบายอากาศดี อ่ะก็ใส่โรยก้นก้นหลุมก่อนปลูกนะจ๊ะเนาะ ให้พืชเฮางามนานเขียวนานจ้ะนี่จ้ะ ก่อนที่ใส่ ปุ๋ยเนาะแม่พรก็สิพาเพื่อนๆไปเบิ่งก่อนว่าแม่พรได้ใส่ทรายไปในต้นอินทผลัม ทั้งหมดจักต้นเนาะจ้ะในบริเวณงานนี่ไร่นี่เนาะจ้ะแปลงนี่จ้ะ แม่พรก็ปลูกเนื้อเยื่อทั้งหมดแปลงนี่ ห้าต้นจ้ะ หลุมนี่ก็สิเป็น อินทผลัมพันธุ์เนื้อเยื่อจ้ะ บาฮีจ้ะคนสีเหลือง แม่พรก็ได้ขนทรายมาใส่นะแต่หลุมนี่แม่พรปลูกโดยที่แม่พรบ่ได้ขุดหลุม แม่พรปลูกในกองกองดินจ้ะแล้วแม่พรก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอกโรยรอบๆโดยแม่พรขุดเป็น เป็นขอบเป็นคู่เนาะจ้ะแล้วแม่พรก็ใส่ปุ๋ยปุ๋ยคอกไปแล้วจ้ะ อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งได้เดือนหนึ่งแล้วที่แม่พรใส่ปุ๋ยไป แม่พรก็ยังบ่ใส่อีกจ้ะเพราะแม่พรใส่ปุ๋ยไปหลายแล้ว ยังบ่ใส่ปุ๋ย โดโลไมต์เลยจ้ะแค่ใส่ทรายโรยทรายในโคนต้น แล้วก็รอบๆเนาะจ้ะ เพื่อ ป้องกันแมลงนะจ๊ะป้องกันด้วงเนาะจ้ะเพื่อนๆบอกว่าป้องกันด้วงได้แม่พรก็เลยใส่ ใส่ทับไปในปุ๋ยที่แม่พรใส่ไปแล้วแต่แม่พรก็ได้ใส่ ยากำจัดพวกแมลง ไปนำจ้ะเพราะว่ามันก็ยังต้นน้อยอยู่เนาะจ้ะ ก็ยังบ่มีผลอย่างเนาะต่อ ผลอินทผลัมเนาะ จ้ะ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งจ้ะ อ่าต้นนี้แม่พรปลูกด้วยหน่อเนาะจ้ะแม่พรก็ยังบ่ฮู้ว่าเป็นเพศผู้หรือเพศ เมีย มันก็รอรอรุ่นอยู่จ้ะ เพื่อนๆหลายคนก็บอกว่าเป็นไม้ประดับจ้ะแม่พรก็บอกก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะแม่พรต้องการเกสรเนาะไม้ประดับอาจจะมีเกสรให้ก็ได้เนาะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ แม่พรได้ใส่ทรายไปในโคนต้น ของต้นอินทผลัมต้นอินทผลัมที่แม่พรปลูกด้วยหน่อจ้ะ แต่คนขายเพิ่นก็บอกว่าหน่อพันธุ์เพิ่นได้มาจาก ซาอุเนาะแม่พรก็ เสือครึ่งหนึ่งเนาะ นี่เป็นกองปุ๋ยหมักของแม่พรที่หมักไว้ ใส่ในต้นอินทผลัมก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปทั้งขี้ไก่แกบทั้งขี้งัวเนาะจ้ะ จ้ะต้นนี้ เป็นพันธุ์โคเนซี่ผลสีแดงจ้ะ ทานผลสด แม่พรก็ได้ใส่ทรายลงไป ในโคนต้นคือกันจ้ะ นี่อยาก แม่พรก็มาเบิ่ง ได้อาทิตย์หนึ่งก็อยากเป็นใบใบใหม่ๆนี่จ้ะ ใบใหม่ใบคล้ายๆลักษณะที่มีตัวแมลงมาเลีย ตัวหนอนมาเลียจ้ะ แต่ยอดก็ยังบ่เป็นอย่างยอดก็ยังสมบูรณ์อยู่แต่ใบใบใบนี่สิเป็นลายๆด่างๆลักษณะ คือแมลงเลีย หนอนเลียนะจ้ะแม่พรก็ได้ใส่ ยากันเชื้อราไปแล้วเพื่อเป็นเชื้อราเนาะจ้ะ นี่จ้ะ แม่พรได้ใส่ทรายลงไป ใส่ยาฆ่าแมลงไปพร้อม มาเบิ่งทางนี้จ้ะ อันนี้แม่พรเพาะด้วยเมล็ดจ้ะ แม่พรบ่เพาะหลาย นี่จ้ะแม่พรเพาะแค่สี่ถัง เพาะเมล็ดจ้ะ แม่พรก็ได้ใส่ทรายลงไปจ้ะ ใส่ทรายไปทุกถัง นี่ก็เพาะมือเดียวกันเนาะจ้ะ มือเดียวกันแต่การเจริญเติบโตก็บ่คือกันจ้ะ กับที่แม่พรได้ลงดินไปแล้วสองต้น แม่พร ต้องการตัวผู้เนาะจ้ะ แต่ตัวที่เพาะเมล็ดแม่พรลงไปสามต้น แต่เนื้อเยื่อแม่พรลงไปหาต้นในเนื้อที่นี่จ้ะ แปลงนี่จ้ะ นี่จ้ะ เพื่อนๆมาเบิ่งเนาะ นี่ยังบ่ใส่ปุ๋ยโดโลไมต์จ้ะแม่พรก็ใส่หลายคือกัน หลุมนี้แม่พรสิใส่ ขี้ไก่แกบจ้ะขี้ไก่แกบ แต่หลุมนี้แม่พรสิใส่ ปุ๋ยปุ๋ยคอกเนาะขี้งัวเนาะ ปุ๋ยนี้ก็ใส่ปุ๋ยคอก เบิ่งอีกต้นหนึ่งเนาะจ้ะ อีกต้นหนึ่งจ้ะต้นนี้ ต้นนี้แม่พรก็ลงตั้งแต่ต้นฝนเลยจ้ะรู้สึก พันมาจากพ่อม รุ่นเดียวกันจ้ะต้นนี้แม่พรลงก่อน ลงก่อนโมจ้ะ ลงช่วงฝนตกรอบแรกเลยจ้ะที่แรกเลยแม่พรก็ได้ลงนำมาลงเป็นพันธุ์บาฮีเนาะจ้ะ บาฮีสีเหลืองทานผลสด แม่พรก็ได้ใส่ทรายไปในโคนจ้ะ โคนต้น การเจริญเติบโตก็แตกต่างกันเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่ สิมีพืชผักสวนครัวแม่พรอยู่ นี่จ้ะ แม่พรก็ใส่ปุ๋ยคอกแม่พรก็ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยโดโลไมต์อีก อันนี้ปลูกโดยไม่ต้องขุดหลุมค่ะ คือแม่พรเห็ดเป็นคอกแล้วแม่พรใส่ดินใส่ปุ๋ย หมักผสมไป แม่พรก็ปลูกเลยจ้ะก็งามคือกันเนาะก็งามกว่าหมู่ซ้ำเนี่ย ที่แม่พรปลูกโดยที่บ่ต้องขุดหลุม ปลูกทำเป็นคอกแล้ว คลุกเข้าด้วยดินปุ๋ย แม่พรก็ขุดหลุมปลูกเลยจ้ะนี่จ้ะ เนาะ มันก็งามอยู่จ้ะ แบบนี้ก็คืองาม ถือว่างามแล้วเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ต้นนี้ที่แม่พรที่ใส่ปุ๋ยโดโลไมต์เพราะแม่แม่พร ที่แน่ๆก็คือใส่ปุ๋ยหลายเนาะมันก็ต้องเข้มอยู่แล้วแม่พรก็เลยสิปรับสภาพดินโดยการใส่ปุ๋ยโดโลไมต์แล้วแม่พรสิ กบด้วยปุ๋กบด้วย ทรายเนาะจ้ะ กบด้วยทราย ป้องกันการระเหยของปุ๋ยเนาะจ้ะเนาะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งจ้ะ พรสิได้ใส่ ปุ๋ยโดโลไมต์ลงไป พรสิใส่ให้เพื่อนๆเบิ่งก่อน ต้องโรยเลย ตั้งกล้องบ่ได้ จ้ะ พรใส่ปุ๋ยโดโลไมต์รอบๆนะจ๊ะ นี่จ้ะ พรก็สิกบด้วยทรายจ้ะ กบทรายไปเลยจ้ะ กบทรายลงไป เพื่อนๆเบิ่ง กบทรายเพื่อป้องกัน ไม่ให้ปุ๋ยระเหยเนาะ ระเหยไปในอากาศ ปุ๋ยลงไปในพื้นดิน นี่จ้ะ มีคนตั้งกล้องบ่ได้ <laughs> มือเดียวจ้ะเพื่อนเบิ่งเด้อ มันตั้งกล้องบ่ได้ ก็ไปเรื่อยๆจ้ะ พรก็สิใส่ไปเรื่อยๆทราย ป้องกัน แมลงศัตรูพืชเนาะจ้ะเพื่อนๆ พวกด้วงแรดด้วง ตัวแมลงนั่นแหละที่สิมาทำลายอินทผลัม พรก็สิใส่ไปตั้งแต่ต้นยังน้อยๆให้มีทรายผสมไปในดินตลอด แม่พรก็ขออภัยเพื่อนๆ แม่พรตั้งกล้องบ่ได้ นะ เพื่อนมาติดตามชมแม่พรก็ดีใจแล้วจ้ะ นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อย แม่พรก็สิมากบใหม่อีกเทื่อหนึ่ง แม่พรกบเรียบร้อยแล้วจ้า สิเป็นลักษณะนี้เนาะจ้ะ เวลารดน้ำดินทรายก็สิ ไปเองเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ แม่พรก็พาเพื่อนๆมาเบิ่ง ขัดข้องจังเลยก็ ขออภัยเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะ แม่พรบ่มีหยังตอบแทนเพื่อนๆที่ขับมาเบิ่งนอกจากคำว่าขอบคุณ สำหรับคลิปนี้แม่พรก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้เนาะจ้ะ สวัสดีจ้า